อีกหนึ่งงานสงกรานต์ที่พลาดไม่ได้นะคะกับงาน DE MOON BANGKOK Water Festival ที่จัดขึ้นเป็นครั้งแรกนะคะโดยผู้จัดหน้าใหม่อย่างคุณเปิ้ล นาครและคุณจูน กษมานั่นเอง งานนี้เรียกได้ว่าตำนานรัชดาซอย4กำลังจะกลับมา เพราะพี่เปิ้ลกับพี่จูนนะคะได้ขนทัพศิลปินมาเสิร์ฟความสนุกแบบชุ่มฉ่ำไปกับงานสงกรานต์ใจกลางกรุงเทพไม่ว่าจะเป็นอินดิโก้ พีฮอต โจอี้บอย นิกกี้ ณฉัตรและอีกมากมายเลยทีเดียวค่ะ
ตำนานของรัชดาซอย4ที่เราเคยได้ยิน ตำนานความบันเทิงที่สุดของประเทศไทยคือรัชดาซอย4ที่เขาเคยเป็นมาแล้ว
มันจะกลับมา
มันกำลังจะกลับมา
อืม
ลงทุนไปขนาดไหนครับพี่เปิ้ลมันยิ่งใหญ่อลังการขนาด
ก็หลักหลายสิบมาไม่ได้หลักร้อยดีกว่าหลักร้อยก็คงจะต้องปล่อยให้กับ
เออ
ศิลปินระดับโลกระดับเมืองนอกนะฮะ
มีเกินกับที่วางไว้ไหมครับ
เกินสิฮะ
โอ้โห คนจ่ายเงินบอกโอ้โห
โอ้โหเพิ่มน้ำเพิ่มนู่นเพิ่มไฟเพิ่มคือเราอยากให้ทำทั้งทีก็ต้อง
ครั้งแรกประทับใจ
ตำนานที่จะกลับมาได้มันต้องยิ่งใหญ่กว่าเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยสงกรานต์เนี่ยก็คือ1เปียกไม่พอฮะเสน่ห์มันต้องล้นหลามด้วยวัยรุ่นก็ต้องมารวมตัวกันแล้วต้องสนุกด้วยไม่ว่าจะเป็นเพลงหรือว่า line up ศิลปิน
เออ
เราต้องเข้าใจเขาแล้วเราก็ต้องตามเขาให้ทันเพราะฉะนั้นทีมงานที่ทำ production ก็ตามเราใช้ทีมงานระดับโลก ที่เคยทำอีเวนต์มาระดับโลกกันมาแล้วทั้งนั้นนะฮะเพราะฉะนั้น ในส่วนของ line up ศิลปินเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดอีกอันหนึ่งเราก็ใช้ระดับ คนที่ทำเพลงอยู่ในวงการเพลงมานะฮะ ที่ ดังที่สุดในตอนนี้อันดับหนึ่งอะนะฮะตอนนี้ก็มา
อืม
line up ศิลปินให้กับเราของเราก็อยากจะให
ให้โดน้
วัยรุ่นสัมผัสได้
ราคาคน
จับต้องได้
อืม
จับต้องได้ด้วยแล้วที่สำคัญ
500 บาท
500 บาท600 บาท500เนี่ยจอง
เออเออเออ
600 บาทมาหน้างานอุ้ยขึ้นมา100
เออ
เดียวกูจะจองทำไมวะเนี่ย
เออแล้ว
เออ
นะฮะ
ทำไมต้องมาเดอะมูน
ที่ต้องมาเดอะมูนเพราะว่าต้องบอกก่อนว่า เรื่องของความมันนะฮะเราใช้ทีมงานที่เป็นคนสมัยใหม่คนรุ่นใหม่ที่เข้าใจพวกน้องๆว่าเด็กวัยรุ่นต้องการอะไรตอนนี้เพราะฉะนั้นนะคุณมาเลยนะฮะ สนุกแน่นอนมันแน่นอน The Moon Bangkok Water Festival นะฮะเราจะเริ่มตั้งแต่วันนี้นะฮะวันที่ 12 13 14 15 นะฮะสำหรับคนกรุงเทพเลยนะครับที่ต้องการความมันนะครับเราเริ่ม 4 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งนะฮะซื้อบัตรหน้างานได้เลยนะฮะเพราะตอนนี้จองบัตรกันไม่ทันแล้วนะฮะตอนนี้ก็บัตรจองก็หมดไปค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับเอาเป็นว่ามาหน้างานดีกว่ามาสนุกมาเจอบรรยากาศแท้ๆกันดีกว่านะฮะ
เลยค่ะ มาหน้างานได้เลย มาหน้างานเลย
ที่ไหนคะ
รัชดาซอย4
ครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ